Toyota เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวล้ำ เพื่อบุกตลาดกลุ่มผู้ใช้งานในเจเนอเรชันใหม่ๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนกลยุทธ์ในการเข้าหากลุ่มลูกค้าใหม่ โดยล่าสุดได้มีการเผยแพร่ทีเซอร์แรกที่เผยให้เห็นรูปลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ ซึ่งมาในสไตล์ crossover ที่มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย การออกแบบดังกล่าวสะท้อนถึงแนวคิดทางการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้า โดยเน้นความสปอร์ตมากขึ้น จากภาพที่ทีเซอร์เผยแพร่ออกมา แสดงให้เห็นถึงเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกคล้ายกับรถทรงคูเป้ พร้อมฝากระโปรงหน้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทีเซอร์วิดีโอยังเผยให้เห็นรายละเอียดของไฟท้ายที่พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ และกระจังหน้าสไตล์ Hammerhead ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับดีไซน์ของ Toyota Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่ารถยนต์รุ่นใหม่นี้จะมีขนาดค่อนข้างกระทัดรัด แต่ Toyota ระบุว่าจะมีพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง รองรับการใช้งานในแบบ crossover ที่สะดวกสบาย และตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย มีการคาดการณ์ว่ารถยนต์รุ่นนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันผลิตจริงของ bZ Compact Crossover ซึ่งเคยเปิดตัวในรูปแบบรถแนวคิดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และอาจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ในตลาดยุโรป ร่วมกับ bZ โฟร์ เอ็กซ์ และ Urban Cruiser ขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับราคาและสเปคอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารถยนต์รุ่นนี้จะอยู่ในช่วงราคาระหว่าง bZ โฟร์ เอ็กซ์ และ Urban Cruiser รวมถึงมาพร้อมตัวเลือกแบตเตอรี่หลายขนาด อีกทั้งการติดตั้งจอแสดงผลคู่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สำหรับแผงหน้าปัดและระบบ Infotainment เช่นเดียวกับที่ใช้ใน Urban Cruiser Toyota เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาและสเปคในโอกาสดังกล่าว อย่างไรก็ตาม สำหรับตลาดประเทศไทยยังคงต้องติดตามว่าจะมีการนำรถรุ่นนี้เข้าจำหน่ายหรือไม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Toyota กำลังเตรียมการผลิตและจัดส่งแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะผลิตจากโรงงานมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าบริษัทกำลังขยายรายการผลิตผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าให้ครอบคลุมตลาดที่กว้างขึ้น ซึ่งลูกค้าตลาดรถประเภทนี้ก็มีข้อเรียกร้องกลับไปทาง Toyota ก่อนการเปิดตัวเช่นกัน ได้แก่ ขอระยะทางที่วิ่งได้เกิน สามร้อย ไมล์ หรือ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จ สามารถชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบห้า นาที และมาตรฐานหัวชาร์จแบบ เอ็น เอ ซี เอส ซึ่งมีใน Tesla ข้อดีของการอัดประจุด้วยหัว เอ็น เอ ซี เอส คือ หัวชาร์จเล็กและใช้งานง่ายกว่า รองรับกำลังไฟสูงกว่า โดยเฉพาะเทคโนโลยีในอนาคต โครงข่ายซูเปอร์ชาร์จครอบคลุมมากกว่า ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่า Toyota จะทำได้ตามที่ลูกค้าเรียกร้องหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Toyota กำลังพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่น ราฟ โฟร์ ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแนวทางการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต โดยอาจจะมีการยุติการใช้ชื่อซีรีส์ บี ซี และแทนที่ด้วยชื่อที่สื่อถึงโมเดลยอดนิยมของแบรนด์มากขึ้น น่าเสียดายที่เจ้า Toyota อี วี คันนี้ได้เปิดตัวก่อนที่ยุโรปเท่านั้น สำหรับประเทศไทยต้องดูแนวโน้มตลาดกันต่อไป แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า อี วี จาก Toyota คันนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก Electrek